ครับสวัสดีครับ ผม ไม่ได้พบกับผู้ชมทางช่อง sawang songmue นานาสาระมาเป็นระยะเวลา ประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ เนื่องจากผมเองก็ได้กลับไปพักร้อนในเดือนมกราคมนะครับ แล้วผมก็กลับมาพักร้อน กลับจากพักร้อนมาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วผมก็ต้องมาเร่งทำงาน ต่อสะพาน Storstrøm Bridge ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาอัปเดต ให้พี่น้องชาวไทยในวงการก่อสร้างได้ทราบนะครับ ว่าโครงการระดับโลกที่ประเทศเดนมาร์กตอนนี้เนี่ย เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เราได้ยกพล 107 ท่านนี่นะครับ ได้มาทำงานก่อสร้างสะพานที่ประเทศเดนมาร์กโครงการ Storstrøm Bridge ของบริษัทอินทิราเนี่ยประมาณ 1 ปี นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ย1 ปี 2 เดือนบางคน 1 ปีบางคนก็8 เดือนนะครับมาไล่ๆกันมา ตอนนี้เนี่ยเราทำงาน สะพานอยู่ด้านหลังเรานะครับ ผมมาทำงานที่นี่เนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์ นะครับผ่านไป1 ปีทั้งหมด 44 span น่ะเราได้ไปแล้ว 26 span นะครับ ซึ่งมากกว่า 22 คือมากกว่าครึ่งนะครับ ตีซะว่า 1 ปีเนี่ยเราทำงานสะพานไปได้ครึ่งหนึ่ง นั้นหมายความว่า ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณ 1 ปีนะครับ เราก็คิดว่าสะพานจะจบกันที่กลาง แม่น้ำตรงนั้นนะครับ ตรงเคไพลอนตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะ นำเสนอ ความก้าวหน้าของการ Storstrøm Bridge ที่ประเทศเดนมาร์กที่เราได้ ยกพลกันมาที่นี่นะครับ จริงๆในโลกนี้เนี่ยคนไทยได้ไปทำงาน เท่าที่ผมรู้เนี่ยตอนนี้ที่มีที่สิงคโปร์อีกที่หนึ่งครับ โครงการจูล่ง Red Line นะครับที่ประเทศสิงคโปร์อีกที่หนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้รับการอัปเดตจากโครงการนั้นนะครับ ผมหาข้อมูลไม่เจอเลย ส่วนเรื่องโครงการก่อสร้างในประเทศไทยต่างๆ ที่มี โครงการรถไฟ สาย สีม่วงใต้นะครับสายสีส้มหรือโครงการรถไฟความเร็วสูงต่างๆเนี่ยนะครับ ผมเองก็ได้รับ ฟังจากช่องต่างๆ มากมายนะครับ ขาดแต่เพียงช่องทางต่างประเทศเท่านั้นเองนะครับที่ ไม่มีอัปเดตว่าคนไทยเนี่ยไปทำงานก่อสร้างที่ไหนอย่างไร แต่ผมในฐานะที่ผมชอบที่จะแชร์เรื่องของงานก่อสร้างที่ผมไปทำนะครับ ตอนนี้เนี่ยโครงการ Storstrøm Bridge ที่ประเทศเดนมาร์กเป็นอย่างไรนั้น ผมจะมาอัปเดตให้ท่านชมณ ปัจจุบันนี้เลยนะครับ ครับด้านหน้าของเรานี่ก็คือ abutment จากฝั่งมาร์เนสโดนะครับ และสะพานตรงนี้ได้บรรจบ ชายฝั่งไปสู่ท้องทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ที่กลาง มหาสมุทรนั้น เราได้เห็น pylon ขึ้นมาพอสมควรนะครับ นั่นคือความก้าวหน้าบางส่วนนะครับ ตรงนี้เราได้ฝั่งนี้ไปเท่ากับ 14 span นะครับ แล้วฝั่งโน้นได้ไปทั้งหมด 16 span รวมเป็น 30 span ใน 48 span นะครับ ตอนนี้เรายังเหลืออีก 18 span ซึ่งมีเวลา 1 ปีให้เรา ในการที่จะทำให้สำเร็จนะครับ นี่ก็คือส่วนต่อที่เขายกติดตั้งเชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินแล้วก็ ชายฝั่งนะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็นั่งร้านที่ทำเป็นฟอร์มตรงนี้ก็รื้อออกไปหมดแล้วนะครับ ครับบริเวณ Storstrøm Bridge เราทำงานชายฝั่งจะมีกระแสลมในบางวันซึ่งแรงมากเลยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด แล้วก็กระแสลมแรงประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราเห็น ลมแรงแบบนี้เนี่ยเราทำงานได้นะครับ เพราะเรายึดติดกับชายฝั่งแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เรืออีกต่อไปนะครับ ครับลมแรงจนผมยืนแทบไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ด้านหลังของผมนี่คือ ฝั่งมัดเนสโดนะครับ ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์เชื่อมต่อ จากฝั่งมาร์เนสโดไปถึงฝั่งฟอสเตอร์ ซึ่งอยู่ตรงโน้นนะครับบริเวณ วอร์ดิงบอร์กนะครับ ในตอนใต้ของประเทศเดนมาร์กซึ่ง ลงใต้ไปก็จะเป็นทางเชื่อมต่อกับ ท่าเรือฟอร์มันเบลที่จะไปที่เมือง ฮัมบูร์กประเทศเยอรมันนะครับ นะครับนี่คือโครงการ Storstrøm Bridge ที่ sawang songmue ซุปโก้เสกสรรอ้วนแย้มได้พาทีมงานนะครับ พี่วิรัต น้อยมณี เราสามคน พาทีมงานจากประเทศไทยมาทำงานภายใต้บริษัท อินทิราโดยการจัดส่งและ ความอุปถัมภ์จากบริษัทไทยเวิร์กเกอร์เอ็นเตอร์ไพรส์นะครับจัดส่งโดยพี่อนุพงศ์วิเศษจินวัฒน์แล้วก็มีพี่นคร นะครับ ช่วยในการทำวีซ่าต่างๆให้เรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้เรา เหลือเวลาอีก1 ปีที่เราจะได้ทำเป้าหมายเราให้สำเร็จนะครับในปีนี้ ที่ผมเป็นวิศวกรโยธานะครับ มาที่โครงการนี้ทั้งทีมงาน supervisor และโฟร์แมนทีมงาน คนไทยซึ่งมี ประสบการณ์จากงานก่อสร้างในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ตั้งแต่โครงการพระราม2โครงการที่ประเทศ คูเวตโครงการที่ประเทศบังคลาเทศ หรือจะไปที่หรือจะมาจากประเทศสิงคโปร์พม่าต่างๆ เราก็มากันหลายที่นะครับ ซึ่งเราก็ ภูมิใจที่ทีมงานของเรามาแล้วก็ทำให้ โครงการนี้สำเร็จ ลุล่วงไปอย่างดีเยี่ยมนะครับ ได้รับการตอบสนองจากนายจ้างเป็นอย่างดีนะครับผม ได้รับการชื่นชมว่าเราทำงานดีเป็นมือ อาชีพจริง ๆ แล้วผมก็ภูมิใจที่พวกเราได้ทำให้ ประเทศของเรานั้นดูดีขึ้นมาเลยนะครับ ในปัจจุบันนี้เขาชื่นชอบ คนไทยที่ทำงานที่โครงการ Storstrøm Bridge เป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่าทำงานได้ดีนะครับ มีความรู้มีประสบการณ์นะครับ นี่ก็เป็นภาคครับ นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างตอนนี้อากาศหนาวมากเลยประมาณสัก4 องศาแล้วลมแรงผมหนาวบางครั้งผมพูดติดขัดว่ามือผมก็แข็งเย็นไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ขึ้นไปบนสะพาน Storstrøm Bridge เดิมนะครับ เพื่อที่จะได้มองมุมกว้างอีกทีนะครับว่า ตอนนี้โครงการก่อสร้างของเราเนี่ย มีความก้าวหน้าไปอย่างไรบ้างนะครับ โอเคไปดูกันครับ ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ รถจักรยานที่ ผมได้ ปั่นมานะครับ โดย การช่วยเหลือจากเสแดงนะครับ สุรศักดิ์รักษาสิทธิ์นะครับ และคุณคุณากรศรีธาทัศน์นะครับต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ในการอุปถัมภ์รถ จักรยานในการ ขับมาถ่ายทำนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นะครับ ยื่นไปทะเลด้วยเลยครับ ครับผมอยู่บน ลมแรงมาก มากมากมากเลยหนาวมาก ครับ โอ้ยมาได้นะครับแรงมากเลย พาชมวิวสะพานต่อไปนะครับ โอ้โห ลมแรงมากครับผมลมแรงมาก ลมแรงมากที่สุดเลย บอกตรงครับ ลมแรงมากๆเลยผมขึ้นไปบนสะพาน ผมต้องเดินลงมาเข็นจักรยานลงมาครับลมตอนขาขึ้นนะครับ มันดันผมขึ้นไปเลยครับ ผมไม่ต้องปั่นเลยตอนขาขึ้นนี่ตอนขากลับนะครับโอ้โหลมอย่างแรงครับผมไม่ต้องเดินลงมาจากสะพาน ขับไม่ได้เลยลมมันแรงมากเลย โอ้โหเนี่ย สุดยอดเลยครับ ขี่จักรยานมา ของคุณสันโดยเสแดงสุรศักดิ์รักษาสิทธิ์ ขอให้ จักรยานยืมมานะครับต้องขอบคุณมากๆเลยไม่งั้นผมตายแน่นอนแล้วเดินมาทำรายการไม่ได้เลยนะครับ โอเคตอนนี้อากาศ หนาว ครับกำลังกลับนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ